นะฮะมั่นใจไหมมั่นใจไหม
ใช่ผม มั่นใจครับเต็มที่ครับ
มั่นใจว่าต้องตีแตกแน่โอเคฮะเชิญฮะจิ๊บครับ
ครับ
จิ๊บขึ้นแท่น ดีมาก
หายใจก่อนรวมพลังรวมพลัง
อืม
ลงพลังลงพลัง
อ่าเขารวมพลังแล้วถ้าพร้อมแล้วนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวตีแตก
ถ้าพร้อมแล้ว จนครับ
มันเร็วมาก
เอาละครับ
สรุปสรุป
เป็นอันว่านะครับทั้งสามท่านทุบลูกเหม็นไม่ถูก และแน่นอนนะครับวันนี้ทั้งสามท่านโดนล้วงลับ ล้วงล้วงแล้วไม่ผ่านนะฮะตับแตกตับแตกนี่คือบทลงโทษของเรา
ใช่
ไปดูเลยไหมฮะ
อยู่เลยค่ะพี่หนุ่มขา
ดูเลยไหม
ดูดูดู
อ่ะถ้าอย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูตับแตกครับตอนนี้คุณโต๊ะเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับที่ตะกร้อร้อย
ถูกต้องอ่ะแต่ก็
ปกปกไปไป
เบื่อทั้งหมด
ผมจะทดสอบความแม่นให้กับทุกคนให้ดูปกไปลอง
ไปฮะตับแตก เฮ้ยอะไรฮะ
แล้ว
ยืนโอเค
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
จะคว้างใส่เขาเลยเหรอ
ดูครับดูดูดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมจะเป่าเลยเหรอ
จะเป่าใส่ลูกโป่ง
เฮ้ย
บ้าแล้วถ้าเกิดมันไม่โดนไปโดนอย่างอื่นกบอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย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 
หนึ่ง สอง สาม โอ้โห เฮ้ยขออีกลูกหนึ่งขออีกลูกหนึ่ง
ไกลกว่านั้นหน่อยไกลกว่านั้นหน่อย
ให้กันโอ้โหให้กันนั้นหน่อย
โอ้โห เฮ้ยตัวนี้มันแม่นมากนะ
แม่นมาก หนึ่ง สอง สามอ่ะ
โอ้
ขอเก็บข้อมือสักครั้งครับ บอกแล้วว่าพวกเราไม่ธรรมดา บอกแล้วพวกเราไม่ธรรมดา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยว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  ทำไมลูกดอกยังอยู่ที่วะ ฮะฮะ ทำไมลูกดอกยังอยู่กับที่อ่ะ
อะไรเนี่ย
เออไหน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 
โอ้โหโกะ
อะไรอ่ะมันอุดเอาไว้ นี่พี่ตุ๊กกี้ดูฝั่งนี้ดิมันอุด
ไหน
ไหนไหน
เอาไว้ลุง
ก็ทุกตัวมีกี่ตัวในเนี้ย ห้าหกตัวใช่ไหม ใส่เข็มทำไม นี่ไงนี่ไง
โอ้ยอายเขาเนอะ
ฝัง ก็มันฝังเข็มไปอย่างนี้ โอ้ก็นึกว่าอะไรนะ
อายเขา
เออ
อายเขา
โอ้เล่นจนจบแล้วไม่น่าอาย
แล้วยังไงฮะตับแตกไงครับสามท่านเชิญ
ตับแตกของเรานั่นก็คือ ภาพ
คาบคาบแล้วไงต่อทีเนี้ย
อ่าไปยืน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 
ฮะ
ง่ายๆครับตับแตกของเรา
ยังไงคะ
ดู หนึ่งสองสาม จบ หนึ่งตอนนี้เป็นไงอะตอนนี้เป็นอะไร
โอ้โห
อันนี้โอ๊ย ใครยิงหนูอ่ะ
อ่า เอาละครับ
อ่ะกบกบเฮ้ยกบ
ขอบคุณคุณโก้นะฮะขอบคุณครับนั่นคือตับแตกของเรานะครับอ่าง่ายๆเลยนะคาบลูกโป่งไว้แล้วก็มีเข็มจิ้มปึ้งให้ลูกโป่งแตกนะครับเราไม่ได้ตัดสินเอง
ถูกต้องค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่สามท่านนี้ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะมีท่านพันตำรวจตรีปิยพงษ์สิงหเทศค่ะ และก็ท่านพันตำรวจโทจรัสธรรมธนารักษ์และท่านสุดท้ายนักจิตวิทยาค่ะ อาจารย์สิทธิเดชคุ้มเสรณีค่ะ
อ่า
นี่ไง สามท่านนี้นะจะมาตัดสินช่วยเรานะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ เอาละครับวันนี้นะครับพวกเราสามคนนะครับไม่ได้ล้วงอย่างเดียวเท่านั้นนะมีคนมาช่วยล้วงด้วย
โอ้บอกได้เลยว่าเขาคนนี้ข้อมูลเขานี่คือมูลความจริงล้วนๆ
ถูกต้องฮะมูลล้วนๆเลยนะครับวันนี้
อืม มูลล้วนๆอ่า
มูลล้วนๆเลยนะฮะ ไปพบกับเขาเลยครับคุณมดดำพลโจ
อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
พวงมาลัยไว้อะค่ะ
สวัสดีครับท่านครับ โอ้โห แต่งชุดเต็มยศมากนะฮะเต็มยศมากโอ้โหนี่ตรงกลางนี่มีเป็นเป็นขนนะ
ทำไมอ่ะ